สวัสดีครับวันนี้พบกับอันอีกแล้วนะครับที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชาวันนี้เซลอันมีรถเข้ามาใหม่ให้เลือกอีกหลายคันเลยไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยครับสำหรับเจ้า Victor ห้าร้อย ตัวนี้เป็นรถปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับเรามีสัญญาจ้างงานให้ด้วยหรือจะเป็นคันนี้เลยครับสำหรับ จี เอ็กซ์ แซด ปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับและยังมีปี จี เอ็กซ์ แซด ปี สองห้าหกศูนย์ อีกนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอสำหรับรถที่ติดจองนะครับตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นหกล้อเพลายัดนะครับเป็นสิบล้อสวยมากนะครับยอดจัดได้ถล่มทลายนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นหกล้อซีรีส์ห้าร้อยตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับสำหรับใครนะครับสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะครับแจ้งทะเบียนได้เลยนะครับตัวนี้ทะเบียนเจ็ดเก้าเจ็ดสามนะครับหากลูกค้า สนใจก็แจ้งทะเบียนเข้ามาได้เลยนะครับหรือนะครับจะเป็นคันนี้นะครับคันนี้ผมขายถูกมากนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สองร้อยสิบสองแรงตัวนี้เป็นสิบล้อยัดเพลานะครับแต่เพลายกไม่ได้นะครับ สำหรับใครสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือคันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็ขายเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้อ่าฝากไว้หน่อยนะครับตอนนี้นะครับของอันมีหางผ้าใบนะครับตัวนี้นะครับหางผ้าใบปีสองห้าหกสามนะครับ นะครับบิ้วงานเก็บงานให้ใหม่ด้วยนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับตัวนี้จะเก็บงานเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกหางหนึ่งนะครับตัวนี้กำลังเก็บงานอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นหางตู้ผ้าใบนะครับ อ่าสำหรับสเปคนะครับใครอยากได้เจ้าหางตัวนี้นะครับสามารถ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้กำลังเก็บงานให้ใหม่นะครับได้ยางใหม่ด้วยเออสำหรับใครใครออกกับเราไปนี่ยางแบบว่า พร้อมใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ข้างหลัง อ่านะครับสำหรับใครนะครับไม่มีสัญญาจ้างงานนะครับก็มาเอากับเราได้เลยนะครับออกหัวและหางกับอันนะครับผมได้สัญญาจ้างงานไปเลยนะครับออกได้แน่นอนนะครับอนุมัติไวนะครับ รู้ผล ภายในสิบห้านาทีเออนะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านของเรานะครับอยู่ที่ศรีราชานะครับเส้นเขาตะแบกนะครับทางไปบ่อวินสามสามหนึ่งนะครับผมมาไม่ถูกสามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ เค พี ทักนะครับ YouTube เค พี รถบรรทุกศรีราชานะครับผมแล้วก็เพจ Facebook เค พี รถบรรทุกศรีราชาคุณภาพเหนือราคาวันนี้นะครับเซลล์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับหากมีโอกาสเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย